เอาพลิกบับมันจตุคามรามเทพพี่น้องเอ้ยเอาพลิกบับมันนี่เหรียญอันนี้เหรียญสี่แปดเด้อพี่น้องเหรียญห้าพศสี่แปดนี่พศหยังน้อนี่เนาะโอ้พศห้าสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบพี่น้องขอบคุณเด้อหกล้านดวงใจพี่น้องสองพันห้าร้อยห้าสิบนี่ก็สองพันห้าร้อยห้าสิบพี่น้องนี่สองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเหรียญสิบบาทอันนี้สี่สิบแปดพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนี่สี่สิบเก้าเหรียญห้าบาทพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านี่พศสองพันห้าร้อยห้าห้าสิบหกอันนี้ห้าสิบหกพี่น้องอันนี้ห้าสิบหกบ่แม่นสี่สิบหกเนาะห้าสิบหกขอบคุณหกล้านดวงใจเด้อพี่น้องป้าเดือนยังบ่มีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่สิบหกอยู่มีแต่อันห้าสิบหกห้าสิบหกมีอยู่สี่สิบหกบ่มีสี่สิบหกบ่มีพี่น้องสี่สิบหกไม่มีอ้าวคือบ่เห็นเนาะป้าเดือนว่าสิเอาจตุคามมาให้พี่น้องเราเบิ่งเลยบ่ได้เบิ่งซ้ำเอาไว้ไสน้อจตุคามนี่เนาะนี่อันเข็มกลัดป้าเดือนได้มาสองอันเด้ป้าเดือนให้เจ้านายไปอันหนึ่งเข็มกลัดอันงานพระราชพิธีเพลิงอะนะป้าเดือนได้มาอยู่อั่นสองอันป้าเดือนให้เจ้านายไปอันหนึ่งอ้อๆ นี่พี่น้องเข็มกลัดป้าเดือนได้มา เดือนได้มาอยู่สองอัน เดือนเลยให้เจ้านายไปอันหนึ่ง ให้เขาเจ้าไปอันหนึ่งเจ้าของเลยเอาไว้อันหนึ่ง นี่ล่ะ นี่เข็มกลัด ป้าเดือนได้มา เข็มกลัดที่ระลึก พระราชพิธีเพลิง ศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพี่น้อง ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ วันที่ยี่สิบหกตุลา วันที่ยี่สิบหกตุลานี่ป้าเดือนได้มา ป้าเดือน ไปได้มาสองอันพี่น้องป้าเดือนเลยเอาให้นายอันหนึ่งป้าเดือนเลยจ่งไว้อันหนึ่ง ไว้ให้นายนำ อันนี้ก็งามงามเบิ่งพี่น้อง ของที่ระลึก พี่น้องว่างามบ่พู้นน่ะ งามคักงามแหน่ โอ้ยุงคือหลายแท้บินตอมสวดๆอยู่นี่ ยุงหลายคักหลายแหน่ บินตอมสวดๆ ยุงเยอะยุงเยอะ <sighs> จตุคามรามเทศอันนี้ครับ